ช่อง 7 HD บริษัทกันตนากรุ๊ปจำกัด มหาชน บริษัทสารดีจำกัด เสนอ เรื่องจริงผ่านจอ 18 ปีกับความเจ็บปวด
ไม่กินน้ำก็หลับเองไม่ได้ก็ทำร้ายตัวเอง จนกว่าจะหลับ
แม่ผู้ยิ่งใหญ่
อยากให้มันเป็นความฝัน ความฝันพอตื่นมาแล้วไม่ใช่
สังเวยจุดบอด เปิดทางมรณะ นักสร้างอดีต โมเดลวัยเกษียณ
เป็นคนแก่ที่ไม่มีศักยภาพเนี่ยแย่นะ
เรื่องจริงไม่น่าจริง อบเชยคนจิ๋ว พฤติกรรมทำร้ายตัวเองไม่เพียงแต่สร้างความเจ็บปวดให้กับน้องแอม แต่ยังสร้างความเจ็บปวดให้กับผู้เป็นแม่มานานถึง 18 ปีเลยครับ น้องแอมเป็นผู้พิการทางสมองมาตั้งแต่เกิด ตาทั้งสองข้างมองไม่เห็น เข้าช่วงวัย4 ขวบ ทุกครั้งก่อนนอนก็จะเริ่มมีพฤติกรรมเช่นนี้เพื่อให้ตัวเองหลับ แม่พยายามหาทางรักษาทุกวิถีทาง เพราะไม่อยากเห็นลูกตัวเองต้องเจ็บปวดทรมานแบบนี้ต่อไป
น้องก็เกิดมาพิการตั้งแต่เกิดแต่แรกตอนแรกเกิดมาแม่ยังไม่รู้ว่าน้องพิการ มารู้ตอน15 วัน ว่าน้องตาบอด
รู้ได้ไงครับว่าตอนนั้น
สังเกตดูที่ ตาน้องเวลาเขามองไฟมันเหมือน ในดวงตาดำมันเหมือนกระจก แล้วมันมองทะลุเข้าไปข้างในแม่ก็เลยกลับไปโรงพยาบาล ไปหาหมอที่ออกน้องเขาว่าจะเป็นมะเร็งในลูกตาน้องสองข้างก็เหมือนจะ ฟักตาออกอะไรอย่างเงี้ย แต่แม่ก็ไม่ได้ทำ เขา ก็เลยพาน้องกลับบ้าน ก็มาเลี้ยงเขาไปเรื่อยๆจนกระทั่ง2 ปีกว่า ก็เริ่มไปรักษาน้องเรื่องตานี่แหละ
ครับ
ก็ยัง ที่ศิริราช ก็หมอตาบอกว่าน้องไม่ได้เป็นมะเร็ง แต่น้องเป็นผังผืด ข้างหนึ่งเส้นประสาทตาเสื่อมข้างหนึ่ง ก็ หมอก็บอกไม่มีโอกาสหายน้องตาบอด สองข้าง ก็ รักษาหมอตามา เรื่อยมาก็หมอตาก็ส่งมาหาหมอพัฒนาการ ว่าน้อง2 ขวบแล้วประมาณนั้น น้องไม่ เหมือนไม่มีพัฒนาการเคลื่อนไหวอะไรมากนะก็เลยส่งมากระตุ้น เริ่มเช็คว่าพัฒนาการเกิดไม่มีพัฒนาการเกิดจากสาเหตุอะไรจะจุดเริ่มต้น ก็ไปเอ็กซเรย์ MRI สมอง ก็ปรากฏว่าน้องไม่มีสมองซีกขวา ข้างหนึ่ง ตาบอดสองข้าง ก็พูดไม่ได้ เดินไม่ได้ ก็ไม่กินข้าวไม่กินน้ำก็หลับเองไม่ได้ก็ทำร้ายตัวเอง จนกว่าจะหลับ
การทำร้ายตัวเองหนักขึ้นเรื่อยๆ ถึงขั้นโขกหัวตัวเองจนเลือดออกโดยที่แม่ไม่มีหนทางช่วยเหลือได้ เพราะยิ่งช่วย น้องแอมก็จะยิ่งทำพฤติกรรมต่อต้านที่รุนแรงขึ้น
ก็รู้สึกว่าแปลกเหมือนกันว่าทำไมอยู่ๆมันมาทำพฤติกรรมแบบนี้ให้แม่เห็น จนโขกจนหลับจนเลือดแตกเจาะรูเล็กๆจากเดิมเล็กๆอ่ะนิดเดียว จากพื้นเลยแหละจากรูนิดๆแล้วก็พอแตกมากๆเขาก็จะเปลี่ยน จากตรงแผลเป็นหางคิ้ว คือวันตรงนี้เละแล้วอ่ะโอ้โหแบบเสียใจนะ เราจะช่วยยังไงลูกได้ก็พบหมอตลอดก็ไปรีบไปรักษา แต่หมอก็รักษามา ตั้งแต่นั้นเลยอ่ะ4 ปีกว่าจนมา18 ปีก็ยังแก้กันไม่ได้ กันแม่ก็ต้อง พยายามหาวิธีทางช่วยอ่ะ ช่วยให้น้องแบบ ให้เบาอ่ะไม่ให้เจ็บให้ปวดอ่ะแม่ก็ทำทุกอย่างนะ
ยังไงบ้างแม่ช่วย
ก็ หมอแนะนำเอาผ้าพันเอาหมอนรองให้ที่นิ่มๆแม่ก็ทำหมดเอาผ้าพันหน้าผากให้กาดทำหมดแต่มันช่วยอะไรไม่ได้เลยมีแต่ต่อต้านเขาต่อต้านให้เขาทำหนักขึ้น
น้องมีสมมุติว่าเราเอาผ้ามาพันหรือเราเฮดการ์ใส่
เกิดอารมณ์หงุดหงิดควบคุมอารมณ์ไม่ได้คือ จากอย่างจะโขกน้อยๆแต่โขกเรื่อยๆเรื่อยๆนานๆแตกอย่างครึ่งชั่วโมง น้องโขกไปครึ่งชั่วโมงถึงจะแตกแต่ถ้าเราเอาผ้าไปพันปุ๊บไป จุกจิกกับเขาอ่ะเขาก็เหมือนว่าต่อต้านแล้ว เขารำคาญเขาก็จะรีบโขกให้แรงให้หนักขึ้นตึบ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 ไม่เกิน15 นาทีก็แตกแล้ว แตกเลยแตกเลือด จาก30 นาทีเหลือ15 นาทีแตกเลย
หมอบอกกับทีมงานเรื่องจริงผ่านจอว่าอาการดังกล่าวเป็นส่วนหนึ่งของโรคหลอดเลือดสมองไม่ทำงาน สมองขาดเลือดไปเลี้ยงทำให้การไหลเวียนของโลหิตที่ไปเลี้ยงสมองในส่วนนั้นได้หยุดลง จึงส่งผลให้เนื้อสมองถูกทำลายเนื่องจากการขาดออกซิเจนและสารอาหาร เมื่อสมองไม่ทำงานทำให้น้องแอมสูญเสียความสามารถในการมองเห็นรวมถึงการเคลื่อนไหวร่างกายด้วย ส่วนพฤติกรรมการทำร้ายตัวเองก็เกี่ยวเนื่องมาจากสมองเช่นกันครับ
ตอนแรกยอมใจละ ท้อแล้วคิดว่าโอ้โหลูกเราเกิดมาพิการตาบอดแบบนี้ เราก็ พยายามทำใจตัวเองว่าไม่เป็นไร ไม่เป็นไรลูกเราไม่เป็นไรแล้ว เราเลี้ยงได้ ก็คิดว่าลูกยังปกติ คือเหมือนว่า ยอมใจตัวเองพยายามทำใจให้ได้ว่าลูกเราปกติ แต่มันเป็นไปไม่ได้ ก็ รักษาเขาก็เลี้ยงเขาไปเรื่อยๆเลี้ยงก็เหมือนกับเลี้ยงเด็กทั่วไป ทั้งๆที่รู้เขาพิการแต่ก็ ไม่เป็นไร วันนี้แค่ตาบอดไม่เป็นไรแม่ก็ว่างี้แต่พอ เริ่มมารู้ทีละอย่างละอย่างที่เหมือนก็หดหู่ใจอ่ะ พอโอ้โหแบบแทบจะเดินไม่เป็นเหมือนกันนะพอรู้ไม่มีสมอง มากินข้าวก็ไม่ได้ ตาก็บอดพูดก็ไม่ได้เดินก็ไม่ได้อ้าวไปใหญ่เลย หนักอีกอย่างนอนหลับเองก็ไม่ได้อีกมันต้องมาทำร้ายตัวเอง นั่นแหละเป็นความทุกข์ที่สุดของแม่เหมือนกัน
เมื่อน้องแอมหลับก็ใช่ว่าแม่จะมีความสบายใจเพราะน้องแอมยังมีอาการชักขณะที่นอนหลับเพิ่มขึ้นมาอีก ทำให้แม่ยังต้องเฝ้าอยู่ข้างๆอย่างใกล้ชิด หมอประจำตัวน้องแอมกับแม่พยายามรักษาอาการของน้องมาโดยตลอด พยายามปรับเปลี่ยนวิธีการรักษามาเรื่อยๆเพื่อหวังให้อาการของน้องดีขึ้น ใน1 เดือนคุณแม่จะต้องพาน้องนั่งรถตู้ประจำทางเพื่อพาน้องแอมไปหาหมอที่โรงพยาบาลศิริราชไม่ต่ำกว่า2 ครั้ง
โอ้โหตัวเล็กๆเลย เขาแค่ พอแล้วพอยัง พอแล้ว พอไหมพอไหม
ถึงจะเหนื่อย ยากลำบาก แต่แม่ไม่เคยท้อที่จะพาน้องแอมไปรักษา ทุกวันนี้พฤติกรรมของน้องแอมยังคงทำเหมือนเดิมครับ แต่หมอสั่งยานอนหลับให้น้องแอมกินไป พร้อมกับการกินนมก่อนนอน เพื่อให้หลับสบายง่ายขึ้น และไม่ต้องทำร้ายตัวเองถึงขั้นรุนแรงเหมือนที่ผ่านมา
แต่แม่ก็พยายามรักษานะไม่ได้หยุดรักษานะ ทุกนัดทุกหมอไปตลอด
ครับ
ทุกโรคแล้วก็ บอกลูกแม่ก็ได้ช่วยเขาได้เท่านี้แหละ แล้วก็ไม่ให้เขาทรมานไปมากกว่านี้คิดถึงตลอดเวลานะ เขาเกิดมาพิการทั้งชีวิต เขาก็มีโอกาสแค่มีลมหายใจวันๆแต่แม่ก็ไม่อยากให้เขาต้องทรมานไปมากกว่านี้เจ็บปวดไปมากกว่านี้เขาก็ไม่ได้พูดบอกเราได้เลยทางเดียวที่แม่ดูได้คือพาเขาไปรักษาให้พ้นจากความทุกข์กับความเจ็บปวดให้น้อยลง ดีกว่าปล่อยให้เขาต้องทำ แล้วก็อยู่กับความเจ็บปวดไปตลอดชีวิต โดยที่เราไม่ได้นั่งดู ก็ไม่ได้ คืออยากดูแลเขา รักษาเขารู้ตลอดเวลา10 กว่าปีแม่รู้ตลอดว่า มันรักษาไม่หายแต่แม่ก็อยากรักษา ให้เขา เบาที่สุด ดีที่สุด ไม่อยากให้เขาต้องเจ็บปวดไปมากกว่านี้
เหตุผลเดียวที่ทำให้ผู้เป็นแม่ยอมอยู่กับความเหนื่อย ความท้อ ความเจ็บปวด นั่นก็คือความรัก หัวใจของทั้งคู่แข็งแกร่ง หนึ่งคนสู้กับความเจ็บปวดของร่างกาย กับอีกคนหนึ่งสู้กับความเจ็บปวดของจิตใจ เพียงแค่ได้อยู่ด้วยกันในทุกวันนี้ มันก็มีความสุขพอแล้ว เรื่องราวของน้องแอมจะเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่สะท้อนให้สังคม ฉุกคิดกับปัญหาครอบครัวที่เกิดขึ้นรายวันครับ ลูกแม่พิการทั้งชีวิต แม่ยังเลี้ยงเลย ทุกวันนี้แม่ถือว่าแม่โชคดีที่ได้ดูแลน้องแอม นี่คือประโยคที่คนเป็นแม่ฝากทิ้งท้ายไว้ให้กับคุณผู้ชมครับ
อยากให้มันเป็นความฝัน ความฝันพอตื่นมาแล้วไม่ใช่
สังเวยจุดบอด เปิดทางมรณะ นักสร้างอดีต โมเดลวัยเกษียณ
เป็นคนแก่ที่ไม่มีศักยภาพแย่นะ